สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่มิ้นเนี่ยจะมา haul ของใหม่นะคะ จะมีของที่เพิ่งได้มาจากแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นของที่ซื้อเอง มีอยู่ไม่กี่อย่าง แต่ว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดนะ เป็นแบบพวกคอลเลกชันใหม่อะไรเงี้ย ก็จะเอามาเปิดให้ดูนะคะว่าแบบมีอะไรบ้าง มีแบบพวกเครื่องสำอาง แล้วก็แว่นกันแดด ก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลย เผื่อใครอยากรู้นะคะว่าสีผมอะไร ก็คือตอนนี้มียังไม่ได้เปลี่ยนสีผมนะคะ ยังเป็นสีผมเดิมจากคลิปล่าสุดที่เพิ่งทำสีผมไปนะ ก็เสื้อตัวนี้เป็นของร้านใน IG เดี๋ยวมินจะแปะไว้ใน description นะคะ ของอย่างแรกที่จะเอามาดูกันนะคะ คือบอกตามตรงว่าเห่อะมาก เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้ อันนี้ก็คือ บลัชออนของเบียร์นะคะ คือแบบมีทุกโทน warm tone cool tone คือมีหมด คือที่ชอบมากเพราะว่าเขามีสีม่วงนะคะ เหมาะกับสาว cool tone มากๆ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าน้องเขาเป็นครีมบลัชนะคะ นี่นะคะ กล่องก็จะมาเป็นแบบกล่องกระดาษน่ารัก คือมาเปิดให้ดูในคลิปพร้อมกัน เปิดออกมานะคะ เป็นไง นี่ไง จะเป็นเบอร์1เป็นสีพิงค์ หน้ากล่องเขาเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็พอตัวเนื้อครีมอ่ะ ก็จะเป็นมีความใกล้เคียงกันอยู่ คือมินจะไม่ได้ลองให้ครบทุกสีนะคะ มินแค่จะเอามาเห่อของให้ดูนะว่าแบบเผื่อใครตัดสินใจหาแบบพวกบลัชออนสีสีน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาดูกันได้นะ จะสวอชให้ดูที่แขนทุกสี แต่ว่าจะทาที่หน้าเลือกมาแบบสีหนึ่งที่ชอบ เบอร์1เนื้อเขาลื่นมาก แบบลื่นมาก เหมือนเป็นเนื้อบาล์มด้วย แต่จริงๆก็คือเป็นครีมบลัช แล้วก็เบอร์2นะคะ เบอร์2เนี่ยจะมีความเป็นแบบอมชมพูพีชพีชหน่อยนะ เหมาะกับสาว warm tone มากกว่า สีแรกเนี่ยจะไปทาง cool tone นะคะ อันนี้จะมีความ coral มากกว่านะ เบอร์2 เบอร์3เนี่ยจะติดส้มเลย นี่นะคะ เบอร์3 ส้มชานม นี่เห็นปะ ต่อไปเบอร์4นะคะ เบอร์4อันนี้จะเป็นม่วงลาเวนเดอร์ แบบถูกใจสาว cool tone มากๆ ถ้าทาแล้วอ่ะ น่าจะสว่างใสมากทุกคน อยากให้ลองดู ใครแบบ cool tone ลองหาบลัชออนสีม่วงมานะ มันจะเป็นเหมือนแบบไฮไลท์ที่แบบมา top บนหน้า แต่งหน้าแล้วคือแบบสวยมาก อย่ามองข้ามบลัชออนสีม่วงนะ จะบอกให้บลัชออนสีม่วงอ่ะปัดแล้วแบบหน้าแบบสวยมีความตะมุตะมิ เบอร์5เนี่ยจะเป็นสี coral เลย เบอร์5เนี่ยจะเป็น coral แบบเข้มๆ แต่ว่าเบอร์2จะมีความเป็นแบบชมพูอมส้มหน่อย นี่นะคะครบแล้ว เดี๋ยวมินจะเลือกทาบนหน้าสีหนึ่งมินจะขอเลือกเบอร์4นะคะ ขอลงกับหน้าสดเลยนะคะทุกคน นี่นะคะมินจะใช้เบอร์4นะคะ แต่ว่าวันนี้เราแต่งตาสีแบบ ส้มๆอ่ะ มันจะเข้ากันปะวะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ดูอ่ะดูคือมีนอ่ะเป็นคนโทนผิว ถ้าเป็น personal color อ่ะ มินจะอยู่ใน summer นะคะ เป็น light summer ในชาร์ตเขาจะบอกว่าแบบผิวเราเหมาะกับโทนพาสเทล คือจริงๆอ่ะมีนอยู่ในพวกเส้นเลือดอะไรเงี้ย ถ้าให้ดูแบบ ว่าเราผิวโทนไหนอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ได้ warm แล้วก็ไม่ได้ cool ซะทีเดียว มันจะอยู่ตรงกลาง แต่ว่าจะทาสีไปทาง cool tone แล้วมันจะขึ้นกว่านะคะ อันนี้เป็นผิวแบบไม่ได้ทาอะไรเลย ไม่มีรองพื้นด้วย แล้วก็ข้างนี้คือทาบลัชออนสีม่วงนะคะ ผิวมันจะดูมีความแบบใสๆ คือทาแล้วผิวมันดูแบบป๊อปขึ้นมาสวยอะใครว่าไม่ดีแต่ฉันชอบ ฉันว่ามันแบบมันสวย ถ้าเปลี่ยนสีลิปหน่อยนะ เปลี่ยนสีลิปให้มันไปทางแบบชมพูอมม่วงอะไรเงี้ยจะดีมากเลย แต่ว่าตอนนี้ที่แบบที่วางกันอยู่ตรงนี้คือไม่มี ก็ทุกคนก็ดูแค่นี้นะ สวยปะตอนนี้ก็ผิวหน้าเนี่ยสดมาก ไม่ได้ทาอะไรเลยนะ ตั้งแต่ช่วงตาขึ้นไปอ่ะ มินก็ยังไม่ได้เช็ดนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนจะทารองพื้นอ่ะ คือขี้เกียจไปทาถึงหน้าผาก เพราะว่าแบบเดี๋ยวมันจะโดนคิ้วอะไรเงี้ย วันนี้นะคะ มินจะใช้อันนี้ ก็หลายๆคนอาจจะแบบเคยเห็นแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ Excellent Skin นะคะ เป็นของ 4U2 เป็นรองพื้นเนื้อน้ำ เป็นหัว drop แบบนี้ ไปเห็นมาว่ามีคนเทียบว่าตัวนี้คล้ายๆกับรองพื้นของ Dior Backstage นะคะ มินก็มีเหมือนกันรองพื้น Dior Backstage แต่ว่า มินไปลองมาแล้วทั้งสองตัว มินรู้สึกว่าตัวนี้มีความหนากว่า มีความเนื้อที่แบบตัวเม็ดสีของเขาจะแน่นกว่านะ วันนี้มินหยิบสีเบอร์1มาลองนะคะ เนื้อเขาแบบเหลวเลยอะโอเค ไม่ต้องใช้เยอะมากนะ มินคิดว่าสำหรับ มือใหม่ไม่ต้องใช้เยอะเลย เพราะว่าเม็ดสีเขาแน่นมาก มันดูเหมือนจะขาว แต่ว่าสักแป๊บหนึ่งมันจะกลืน รองพื้นอันนี้ใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้ แบบได้เลย ผิวสวยเหมือนกัน แล้วก็หรือว่าจะใช้เป็นฟองน้ำก็ได้นะคะ ข้างนี้เป็นหน้าสดเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือทารองพื้นไปนิดเดียวนะ แบบใช้นิดเดียว ใต้ตามันก็คือหายไปเลย เห็นปะ คือพอทาแล้วมันก็แบบก็กริบ มันไม่ได้กริบแบบตึ๊บจนให้ผิวอึดอัด แต่มันเป็นแค่แบบเม็ดสีที่มันเยอะ แล้วก็ทำให้ผิวมันดูเนียน เนี่ยพวกรอยแดงอะไรเงี้ย ก็คือ ปิดได้ประมาณหนึ่งนะคะ มีชอบทาแบบบางๆมากๆนะ ไม่ต้องให้ผิวมันหนาจนเกินไป ก็จะได้ผิวประมาณนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ไปทามาทั้งสองข้างแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ รอไปอีกสักแป๊บหนึ่งเขาจะเข้มขึ้นนะคะ อันนี้คืออันที่เพิ่งบีบมานะ ส่วนตัวความรู้สึกมินรู้สึกว่ารองพื้นรุ่นเนี้ย มันไม่ได้เหลืองนะ แบบเบอร์หนึ่งนะ แต่เบอร์อื่นไม่รู้ มินรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งที่มินหยิบมาใช้อ่ะ มันไม่ได้เหลืองขนาดนั้น แบบมันยังมีความติดชมพูเล็กๆ แต่มันไม่ได้ทำให้หน้าเทานะทุกคน ตอนนี้กำลังแบบแต่งหน้าเพื่อที่จะให้หน้ามันดูเต็มขึ้นนิดนึง แล้วก็จะได้ไปเห่อเครื่องสำอางอันต่อไปนะคะ BBIA Ready To Wear Downy Cheek นะคะ ตัวนี้ก็เป็นครีมบลัชนะคะทุกคน อุ้ยดูดิ เฮ้ยมันมีความฉ่ำด้วย เห็นปะ แต่จริงๆอ่ะ ฉันต้องทาบลัชออนสีส้มเปล่าวะ เพราะว่าตาก็ส้ม ปากก็ส้ม งงมาก ตอนนี้แบบงงไปหมดแล้ว โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วรู้ปะ ตอนนี้ต้องรีบถ่ายคลิปด้วยนะ เพราะว่าจะเปิดแอร์นานก็ไม่ได้ ค่าไฟแพง จากเดิมที่แบบใช้แค่นิดเดียว เอาจริงๆมา เดือนนี้ก็ใช้เท่าเดิม แล้วมันขึ้นมาเศร้าปะ ต่อมานะคะ เราจะมารีวิวลิปนะคะ ที่เพิ่งได้มา เราจะมาเห่อ ลิปอะมินจะลองให้ดูบนปากแค่สีเดียวนะ พูดเหมือนเอามาเยอะ จริงๆ เอามา2แท่ง ช่วงนี้ปากแบบ ปากเป็นแผล ปากแตก ปากแห้ง ไม่รู้ทำไม ปากที่ไม่ได้ลงรองพื้นบนปากด้วยนะคะ ทากับสีปากจริงไปเลย วันนี้ที่เอามาก็คือ Tomford นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Lip Color Matte นะคะ อันนี้เป็นสีใหม่ก็จริง แต่ว่าช่วงนี้มินปากเป็นแผลใช่ปะ มินจะไม่ทาลิปเนื้อแมตต์ มินจะทาเป็นสีนี้แทนนะคะ เป็นสี N1 เดี๋ยวมินจะขึ้นชื่อรุ่นเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นลิปเนื้อครีมนะคะทุกคน สีนี้จะเป็นสีออกเป็นแบบชมพูนูดนูดที่ไม่อ่อนมากนะ ก็คือสามารถทาเดียวๆได้แบบไม่ได้ป่วย อันนี้แบบสวยสวยมาก ก็อีกสีหนึ่งนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสีใหม่นะ อันนี้เป็นเนื้อแมตต์สี Equus นะคะ ทาให้ดูนะ สวยอะ มันเป็นสีแบบนูดนูดส้มๆ ต่อมานะคะ เป็นอันสุดท้ายละ ขอเห่อหน่อยเพราะว่าอันนี้ซื้อมาเป็นแว่นกันแดดอันแรกในชีวิตที่ตัดสินใจซื้อ คิดไม่นาน แล้วตอนแรกว่าแบบจะซื้ออีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็นแบบ cat eye แต่ว่ามันหมดนะคะ มีก็เลยได้รุ่นนี้มาแทนนะ เดี๋ยวมีจะขึ้นชื่อรุ่นให้นะคะ อันนี้เป็นของ Saint Laurent นะคะ เอาจริงปะ ตั้งแต่ได้มายังไม่เคยใส่ออกไปไหนเลย แค่เอาไปให้ที่ร้านแก้ขาแว่นให้นิดนึง เพราะว่ามันหลวมไปหน่อย ก็คืออันก่อนหน้านั้นที่มีอยากได้อะ เขาจะแบบไปทางยูนิเซ็กนะคะ ก็คือแบบใส่ได้ทุกเพศ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบออกผู้หญิงหน่อยนะ อันเนี้ย ชิคชิคเออสวยเนาะสวยปะด้วยความที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องแว่นกันแดดแต่แค่แบบ อยากได้มาใส่ถ่ายรูปใช่ปะก็เลยแบบอ่ะกดซื้อมา แล้วพอกดซื้อมาเสร็จใช่ปะใน IG อะฟอลคนเกาหลีไว้เยอะแล้วหลังจากนั้นนะเวลาเลื่อนหน้าฟีดดูอะก็คือเห็นเขาใส่แว่นยี่ห้อ Gentle Monster อะเยอะมากที่มันเป็นกรอบสีขาวอะทุกคนเดี๋ยวมินจะขึ้นรูปให้ดูนะตอนนี้อยากได้อีกอันนึงแหละเนี่ยก็คืออันที่อยู่ในรูปอะ ก็เลยลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมอย่างเนี้ยคือไม่รู้เรื่องแว่นกันแดดเลยใช่ปะแล้วแบบพอใส่อันเนี้ยคือความคิดแรกก็รู้สึกว่าเออมันก็สบายตาดีมันแบบแสงมันก็ไม่ได้จ้าขนาดนั้นอะเผื่อใครแบบ ที่อยากซื้อของแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรก็คืออาจจะแบบเป็นไอเดียได้แบบว่าเอออันนี้ก็น่าสนใจโอเคนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะทุกคนหรืออาจจะมีสาระนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอแถมให้อันนี้นิดนึงนะตอนแรกอะบอกว่าจะทาอันนี้บนแก้มแค่สีเดียวใช่ปะตอนนี้ก็คือเป็นสีที่3แล้วงงมากเบอร์5นะคะเป็นแบบโครัลจริงๆอาจจะไม่ทาใช่ปะแต่เห็นว่าวันนี้มันแต่งหน้าแบบสีอมส้มมินก็เลยแบบอาซะหน่อยมันสวยมาก เราว่าเราควรน่าจะปิดคลิปได้แล้วไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย